สวัสดีครับ ผมผู้ใหญ่บ้านชัยวัฒน์พานทองนะครับ ก็ได้มาปฏิบัติหน้าที่ในการเป็นจิตอาสาที่สี่แยก น้ำโจ้และก็สี่แยกกูแดงนะครับ สาเหตุที่มาปฏิบัติหน้าที่ ก็เนื่องจากได้มีการอบรมอพปลที่อยู่ในสังกัดของเทศบาลตำบลดอนแก้วนะครับ โดยการสนับสนุนของนายกพัฒนัน ทองยศนะครับ ด้วยให้การฝึกอบรมในการส่งกับผมไป อบรมอปพลที่จังหวัดมา แล้วก็ได้ปฏิบัติหน้าที่ ในส่วนของการดูแล ประชาชนในภาคของสี่แยก น้ำโจ้และกูแดงนะครับ ให้ราษฎรในหมู่ที่ห้าและในตำบลใกล้เคียงได้ปลอดภัยและใช้ถนนด้วยความปลอดภัยนะครับ สาเหตุนี้ก็ทำให้ผมได้ติดเป็นนิสัย ได้ทำการออกบริการพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาที่สี่แยกน้ำโจ้และกูแดงนะครับ ก็เนื่องด้วยกับผมได้สมัครเป็นจิตอาสาของ ทางอำเภอนะครับ ได้ส่ง ให้กับผมทำงานในด้านจิตอาสาเรื่อยมาและบริการพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ผ่านและสัญจรในเส้นทางนี้ได้ปลอดภัยจากการใช้รถใช้ถนนของ เทศบาลตำบลดอนแก้วครับผม
ระวังรถนะครับระวังรถ